มันเป็นบรรยากาศที่คนไกลบ้านเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย มารับชมบรรยากาศตะวันลับขอบฟ้าที่แคนาดากับชยากันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีเย็นวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชยาได้นำภาพบรรยากาศตะวันลับขอบฟ้าช่วงใกล้เวลาสามทุ่ม มาแบ่งปันเพื่อนๆให้ได้รับชม ขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากถึงเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และชยาก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันค่ะ ชยาขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่พูดคุยกันค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ชยาก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะ เพราะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ต่างคนต่างที่มาได้มาพบมาเจอเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพ และพวกเรามีจุดหมายเป้าหมายเดียวกันค่ะ มาร่วมแรงร่วมใจจับมือกันก้าวเดินให้ถึงฝั่งฝันค่ะเพื่อนๆ ชยาได้นำภาพบรรยากาศตะวันลับขอบฟ้ามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ให้ดูความสวยงาม และมันเป็นภาพที่แบบว่าไม่ต้องอธิบาย เพราะคนไกลบ้านทุกๆคนเข้าใจในสิ่งนี้ค่ะ ตะวันลับขอบฟ้าที่นี่ ไปเป็นเช้าวันใหม่ ไปเป็นเช้าอีกวันหนึ่งของอีกซีกโลกหนึ่งค่ะ และไปเป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ของบ้านเราค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆของชยามีความสุขกับการรับชมตะวันลับขอบฟ้าที่แคนาดาค่ะ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันนะคะ และชยาก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆของชยา มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ บุญรักษา สมดังปรารถนากันทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามชมในคลิปหน้าค่ะว่าชยาจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ส่วนค่ำคืนของวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย